จำได้เลยคลิปแรกที่ลง YouTube สิบห้า วินาที มีคนกด Subscribe เจ็ด คน
เฮ้ย
เรื่องจริง
คนคลิปแรกเจ็ดคนเลย
เจ็ดคนนั้นคือใครบ้าง
เจ็ด คนเพื่อนละแวกนั้นเลยพี่ จริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด ที่ผมยังไม่หยุดลงคลิป แต่ว่าไม่เคยมีใครรู้ ทุกคนจะเห็นก้าวที่ร้อยแต่ไม่เคยเห็นก้าวที่ล้ม สิบเอ็ด ปีเต็มๆนะฮะที่จะเป็นที่รู้จักเนี่ยทำมา สิบเอ็ด ปีใช่ไหมแต่เป็นที่รู้จักจริงๆ คือย้อนกลับไปตั้งแต่วันนี้สามปีที่แล้ว แปด ปีมียอด Subscribe ใน YouTube หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คน
อะไรที่ทำให้ตอนนั้นพี่ไม่หยุดพี่
เพราะเราไม่เคยล้มล้มความตั้งใจตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคิดถึงมัน ผมไม่เคยล้มความตั้งใจตัวเองเลย ไม่ว่าผมทำอะไรก็แล้ว แต่ถ้าผมปักธงไว้ปุ๊บผมก็จะเดินไปให้ถึงธงให้ได้ผมจะไม่มองเลยข้างทางมันเป็นอะไรอะผมจะมองแค่ว่ากูจะเดินยังไงให้ไปถึงธงให้ให้ได้ให้ได้ชัวร์ที่สุด คือมันจะถึงช้าถึงเร็วมึงต้องถึงอะ
ถามพี่มังหน่อยครับ ในช่วงนั้นเนี่ยทำมา แปด ปีเนอะผู้ติดตามพันกว่าคนคลิปดูมีคนดูบ้าง
ครับ
ไม่มีคนดูบ้าง เวลาช่วงนั้นเนี่ยความรู้สึกในใจข้างในมันเป็นยังไงแล้วพี่
โอ้โหพี่มันเป็นเรื่องที่เฟลจริงๆอะคนไม่ดูคลิปอะพี่แทบจะยกมือไหว้จริงๆบางครั้งแบบมันไม่มีเม้นต์ไม่มีแชร์เลยแล้วลงทุกวันอย่างเงี้ยมันจะมีความเฟลว่าโหกว่ากูจะถ่ายกว่ากูจะตัดตัดก็แบบสี่ห้าวันกว่าจะเสร็จไม่มีคนดูมันก็เป็นความเฟลพี่แต่ว่าผมก็เชื่อคำคำพูดของพ่อผมเสมอว่าต่อให้ลิขิตฟ้าก็ไม่สามารถสู้มานะเราได้